ได้ข่าวว่ายายไม่สบาย
มันติดก็หลานนอนอยู่นี่เดี๋ยว
ตอนนี้มาถึงบ้านยายแล้ว
นั่งโต๊ะเลยเดี๋ยวพี่หยี
วันนี้เราจะเข้าไปดูยายกัน เดี๋ยวจะไปดูยายก่อน ในเดือนบอกว่า
ไปเรียกทำไมไม่หลังทำไมเขาก็ไม่ไปไก่เป็นไข่เป็นวัด
หัวมันไม่รู้จะ กระปิดจมูกเอาแล้วเนาะให้เราดูยายกัน
ไม่เรียกเขาทำไม ไม่สบายก็ปิดนั่นนะ
ไปดูยายไปดูยาย
ไปก่อนบอก
ว่าหนึ่งเดือนไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเขาจะมาขำๆหรือเปล่า
ยาวไปแล้วยาวมันมาตอน ข้าว
โอ้ยมีแต่คนไม่สบายเนาะไหนยายไม่ล่ะ ยายไม่ โอ้ย
จอด
เดี๋ยวไปดูยาย ได้ข่าวว่ายายไม่สบาย บ้านยาย
หมามันชอบขึ้นมานอนนี่กวาดไปได้เหมือนกัน นี่ ไปนั่งก็มีคนจับมานี่
โอ้นั่นมันแล้วนั่น โอ้
ถึงตันก็ นั่งไม่ได้นั่ง
หอม
ไม่ได้บอกนั่งไม่ได้ดอกมันนั่งแล้วมัน เหมือนก็ใช้พลัง
ใช่โอ้ยาย ยายแกก็ตัวอุ่นอยู่ด้วยเนาะ ยาย <laughs> เป็นยังไงยาย
นอน
เออนอนนอนนอนจ้านอนนอนนอน
ลุกมานอนมานั่งพับเพียบ
เออไม่กวนไม่กวน
จับ จับ จับลุก
ไม่กวนไม่กวน
จักหนาวจักร้อนนี่
แกก็อยากนอนแก
อากาศก็เหมือนเราเหมือนร้อนจะห่มให้ก็
ใช่กลัวแกนั่นเนาะ
หนาวบอกนี่ยังไง
แกนั่นมากเลย นะเอายศเอา นั่น ใส่ปากเอาเต็มๆพอแล้วแหละ
โอ้ยกู ไหนไปมันครับเดี๋ยว
จะดูดอย่างเงี้ย
อ่ะ
พอเอ้ยดูดน้ำมีแรงอะยาย หนาวไหมยาย ยายหนาวไหม ขา
ขา บางทีงอขาขยับไม่ได้
เออแกก็เจ็บแกนะ ยายคันเหรอ ยายคันเหรอ ไหมยาย ตัวเหรอ อ่ะ โอ้ อืม นอนหลับนี่ หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย อุ้ยหลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย ตุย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  หิวน้ำไหมยาย
อืม
จุ๊บจุ๊บยายเลย จุ๊บ โอ้ จุ๊บยาย จุ๊บยาย ปากแห้งปากแห้งเลยปากแห้ง จุ๊บยายเนี่ย เนี่ย นอนจ้ะนอนนอนนอน เออเออนอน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 เออหนูปิดให้หนูปิดให้เออ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกนะ ไม่เห็นดอก ไม่เห็นดอก นอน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  เออเออนอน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 หนูไม่กลัวเออไม่กลัวนะไม่กลัวนะ คันไหมยาย คันเปล่า คันหลังไอ้มดมันกัดรู้เปล่าเนี่ย มดมันกัดอ่ะ อืม จะออกแล้ว
ไม่รับแล้ว
ใช่ แต่ก็จะพลิกตัวบ่อย
ยังไงไม่ได้ไม่มีแรง
โอ้แต่ยุ่งแล้วเนาะ บอกถามว่าเป็นอาทิตย์แล้วบอกได้ไหม
เออ เราบอกกินแต่นม ท่านก็มาไม่ค่อยได้ฉันไม่กล้ามาหาแกฉันก็เป็นหวัดยาย
แล้วแกจะนอนแล้วเพราะว่าแกกับนั่นก็นู้อยู่ เออแกจะนอนก็บอก นุกวนแกหลายรอบแล้ว <laughs> ยายบอก นอนว่ะ
ไม่ได้เลย
เอาน้ำมาให้ดูดู
ดูดแล้วดูดแล้วไม่เอาแล้ว
บอก
เออ แกดูดจนหลายรอบแล้วมันตอนนู้นมานี่สี่รอบ
ไอหมาตัวนี้มันตามมา
เรียกกินน้ำ ขี่เหี่ยวตั้งแต่นู้นเช็ดมาแล้วแหละขาเคอเช็ดออกมาแล้วขี่ติดเนี่ย
รีบวิ่งไปหาพ่อนี่นี่น่ารักต้องวิ่งไปหาพ่อ
ไม่ต้องลงไปนะลูก
ลงไปทำไม
เดี๋ยวหมามันกัดเอา
ยาย
<laughs> ให้นอนบนนี่ก็ไม่ได้เดี๋ยวแกร้อนเนาะเพราะว่าจะร้อน มันจะแหนบตัวมันจะ
คุณไมยรัตน์เพิ่มพูนกำพล ผู้เป็นหลานสาวของผู้วายชนนะครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันมาเป็นผู้เชิญดอกไม้จันทร์ขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยสวรรค์ลาบนอกผู้ช่วยปกครองหมู่ที่3อะไรให้กับคุณแม่ในวันนี้ขอขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ท่านได้มาน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่จูมเขามาหินแห่งร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติลูกๆหลานๆญาติสนิทมิตรสหายทั้งบ้านใกล้และบ้านไกลซึ่งต่างเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วยความรักความอาลัยต่อครอบครัวของคุณแม่จูมเขามะหิน ทางคณะเจ้าภาพ มาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่จูมเขามะหินในวันนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องประการใด ทางเจ้าภาพกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับในการนี้กับผมนายประสิทธิ์บันดอนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์เขต 1ผู้ดำเนินการพิธีการทอดผ้าไตรบังสุกุลในวันนี้ได้ทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ
ฉันว่าต้องถืออย่างนี้ อืม
ค่ะ
เออ เออ โอเค
วางแล้วเหรอ
วางแล้ว ได้ไปวางข้างบนนู่นก็ได้
บนนู่นก็ได้
วางแล้ว โอ้ย ข้างในนี่ข้างบนทำไม
นะ
ไม่ดู ลองดูแล้ว
แล้วตอนนี้เลยบอกเอา
ยัง ยัง
ตอนจุดไฟเนี่ย เป็นยัง
ถ่ายอู้ ถ่ายอู้หน่อย
ลูกไม่ทัน
เฮ้ย จะชนกันใกล้อู้กับกู
มีเป็นไหมล่ะไฟแช็ก
ติดไหมล่ะไฟแช็กน่ะ
ไปสู่สุคติด้วยยายเด้อ
ติด เอา ติดไหม
เดี๋ยวให้ดูลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาครบทุกคนแล้วนี่
ครบแล้วเนาะ ครบแล้ว ครบแล้ว
สาธุค่ะ
ครับ ครับผม คนไหนจะเอาลูกไปเนี่ย